วิธีทำโมลและหล่องานไฟเบอร์ ด้วยชุดหัดหล่อไฟเบอร์ เริ่มจากการทำโมล ลงแว็กซ์และ พี วี เอ ที่ต้นแบบ เป็นวัสดุกันติด ทา gel coat ที่ผสมสีให้ทั่ว แปะใยแก้วและทาเรซินทับ ตัดขอบที่เกินออก แกะโมลออกจากต้นแบบ ได้โมลพร้อมสำหรับทำชิ้นงาน เริ่มจากลงแว็กซ์และ พี วี เอ เพื่อการติด ใช้ gel coat ที่ผสมสีทาเป็นชั้นแรก ทาเรซิน แปะใยแก้ว และทาเรซินทับ ตัดขอบที่เกินออก แกะชิ้นงานออกจากโมล เราก็จะได้ชิ้นงานไฟเบอร์ เอาไปใช้แล้วครับ ถ้าสนใจก็ลองทำดูกันนะครับ วิธีทำ